สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ก็เมื่อวานนะฮะมีโอกาสได้ทดลองทีมนะฮะกับ เอ่อเพื่อนนะฮะเทรนเนอร์ชาวญี่ปุ่นนะฮะมาอยู่เมืองไทยแกพูดไทยได้แล้วนะฮะเป็นครูสอนภาษา นะฮะเล่นด้วยกันมาสี่ปีนะครับ เอ่อ เป็นเป็นเป็นชาวญี่ปุ่นนะฮะเขาชื่อเคนนะฮะใช้ account ชื่อเคนเคน นะฮะก็เป็นคนที่น่ารักมากเลยนะฮะเป็นคนที่ เอ่อประมาณว่า ใช้ดัตเนี่ยนะครับหมดทุกวันนะฮะเรียกว่าเอ่อคุณแอ๊กเรียกว่าหาเช้ากินค่ำเลยนะ <laughs> นะฮะก็คือ เขาชอบเล่นโปเกมอนโกนะฮะแล้วก็ชอบดันตัวหาตัวแปลกๆมาเล่นนะฮะเมื่อวานก็เลยลองนะฮะลองขอ เอ่อขอ test นะฮะหรือว่าขอทดลองทีมนะฮะทีมรีมิกที่กำลังจะมาถึงนะฮะลีกรีมิกที่ห้ามใช้ตัว meta หลายๆตัวนะครับก็เลยขอลองดูนะครับโอ้โหขอโทษนะครับสามตานะฮะแพ้รวด <laughs> นะครับเอามาดูคลิปกันเลยดีกว่านะฮะว่าเขาใช้ตัวอะไรบ้างเขาใช้ทีมเดียวนะผมใช้สามทีมนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ทีมผมซีเซเฟเบิลเวิร์โกลอสแล้วก็บาทิอดอนนะฮะเคนเคนมาแล้วนะฮะอิเลสเมเซ โยโรชิกุโอเนไกซิมัส <laughs> พูดถูกปะวะกระแดะจริงๆเลยนะผิดไปขออภัยครับผมคุณเคนใช้ลิกิตังนะครับผมโปเกมอน normal ตัวนี้แม่งโคตรอึดเลยนะฮะ แล้วมันมีอาการค้างนิดหน่อยนะฮะของเครื่องผมแล้วก็นะฮะตีไปนะฮะตีไปตีตีไปนะฮะนี่นะฮะ ลีกิตังนี่เหนียวจริงๆนะฮะแล้วเขาก็จะมีท่าปล่อยมานะฮะเป็นท่า normal นะฮะ body slam ครับผมนี่ของเรานี่หายเลยนะฮะคือของเราได้เปรียบที่ท่าแรกแต่ว่าท่าที่สองเราปล่อยช้ากว่าเขานะฮะ เนี่ยฮะ อ่าโอ้ตัวนี้เด็ดจริงๆนะลิกิตังเนี่ยนะฮะนี่ฮะมาแล้วนี่ดันไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยหมดไปเท่าไหร่แล้วเขาก็เปลี่ยนตัวมานะฮะเป็นดีออกซี่ครับผม แล้วเราก็ปล่อยไปนะฮะ แมติออแมสนะฮะตึงนะฮะนี่แล้วผมก็เปลี่ยนตัวนะฮะแต่ว่าโอ้ผมลืมไปนะว่าท่าแรกของเจ้าดีออกซี่เนี่ยนะครับมันตีเราเข้าแต่ไม่เป็นไรนะเราจะทนฮะ <laughs> เขาปล่อยมาน่าจะเป็นท่า อะไรอ่ะ อ่าเนี่ย Rock Slide นะฮะ มันจะตีเราไม่เข้าแล้วตีไปนี่ทำท่าเหมือนจะชนะนะ แต่อย่าลืมนะเขายังไม่ได้ใช้ อ่าเขายังไม่ได้ใช้เกราะกับเราเลย เราใช้เกราะไปแล้วหนึ่งครั้งอะนะฮะ ทำท่าเหมือนจะดีมากเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตีไปเหมือนจะชนะนะ ชนะเขาไปหนึ่งตัวเห็นไหม อ่า แล้วลิกิตังเมื่อกี้ก็เหลือนิดเดียวใช่ไหมแต่แบบโอ้โหนะฮะ เขาวางแผนไว้แล้วนี่ฮะ แล้วเขาก็ส่งมาแล้ว ผมก็ปล่อยไฟไปครับ นี่ Flamethrower นะฮะ เมดดิชามเนี่ย อ่า ถ้าลีกนี้ได้เจอแน่นอนครับเนี่ยฮะ เมดดิชามเนี่ยท่าแรกนะฮะ ท่าแรกจะเป็นอ่า ท่าต่อสู้นะ แล้วก็จะมีท่าที่ power up ตัวเองจนถึงขีดสุดนะฮะ คือสามารถ power up อ่า อะไรนะ power up ค่าค่าโจมตีของมันออกไปเรื่อยๆเนี่ยเขาตีมานะฮะ แล้วก็นี่ฮะ เราก็ตีเข้าไปแต่แบบโอ้โหทำท่าเหมือนจะดีแล้วนี่ฮะ ตีนะโอ้โหเขาชนะแล้วทีนี้เราเหลือตัวเดียวครับเขาเหลือสองตัว แล้วเราเป็นโปเกมอน normal ด้วยนะครับ ก็จะมาแพ้ท่าอ่าท่าโจมตีของเขานะฮะ เนี่ย power up punch ก็หายไปเลยนะฮะ แล้วก็เขาจะตีท่าแรกแล้วเราตีเขาไม่เข้านี่สิ เป็นปัญหาเลยนะฮะ โหแย่จริงๆนะฮะ โอ้ทีมนี้เด็ด ทีมนี้เด็ดนะฮะ ของคุณเคนนี่เด็ดจริงๆฮะ เนี่ยฮะ แล้วก็เนี่ยเขาอัพอีกนะฮะ แล้วตีเข้า อื้อหือ แล้วเขามีเกราะครับผม โอ้แผนเขาดีแผนเขาดีนะฮะ ยอมเลย นี่ฮะ เห็นไหมแล้วเราก็จะมาตายเพราะไม่ได้ชามเนี่ยแหละ เพราะท่าแรกเราตีเขาไม่เข้าเลยเห็นไหมฮะ โอ้ สุดยอดซูฮกเลยฮะ อ่า คุณเคนเนี่ยขึ้นไปถึง rank ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ แรงสูงสุดของ Go Battle League นะฮะ อ่า นี้ผมเปลี่ยนทีมนะ อ่า เปลี่ยนทีมเป็น อ่า อันเทเลีย แล้วก็โพลีออตแล้วก็เลจิสติลครับผม นะฮะ แล้วก็ อ่ะ ผมเอาทีมนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ บาทิโอดอน นะฮะ บาทิโอดอน เมดิชาม แล้วก็ ท็อกซิครกนะครับ มาเลยครับ โอ้ เจอทีมเดิมเลยฮะ นะฮะ เจ้าลิกิตังนะฮะ แล้วเขาเปลี่ยนมาเป็นดีออกซี่ครับ ซึ่งท่าแรกของดีออกซี่ตีเราเข้าแล้วผมเปลี่ยนตัวไปเอา นี่ฮะ เมดิชามมานะฮะ เป็นพลังจิตเหมือนกันครับ แล้วเขาปล่อยมาเป็นอะไรฮะ Rock Slide ครับผม โอ้โห จริงๆไม่น่ากันเลยนะฮะ นี่ตีไป ตีไปนะฮะ นี่ นะฮะ เรา power up punch ไปก่อน นะฮะ ป้าบไปเนี่ย แล้วตีเขาไม่เข้าเลยครับ โอ้โห แล้วผมคือกะ power up แล้วมาปล่อยท่าพลังจิตนะฮะ แล้วเขาก็ปล่อยมานะฮะ ผมจะไม่กันนะ น่าจะปล่อยมาเป็น Rock Slide ครับผม นั่นแหละฮะ ตีไปครับ ตีไป โอ้โห เขาปล่อยมันเร็วจริงๆฮะ พลังจิตหรือเปล่า ไซคิกหรือเปล่า ไซโคบูทครับ โอ้โห หายไปวาบเลย นะฮะ แล้วผมก็ปล่อยเป็นท่าพลังจิตไป เขาน่าจะกันแหละฮะ กันไหม น่า ไม่กันด้วย โอ้โห แล้วไม่เข้าเลยครับ ตัวนี้มันอึดจริงๆ นี่ฮะ แล้วผมก็เปลี่ยน นี่ฮะ แล้วเขาก็เปลี่ยนเอาไม่ได้ชามมาครับผม แล้วผมก็ต้อง โอ้โห ปล่อยเป็นท่าสโตนเอจไป กันไหม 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 ไม่กันนะฮะ โอ้โห เซ็งเลยว่ะ <laughs> นะฮะ คือท่าแรกเขาตีเราเข้าอะนะฮะ เราแพ้ท่าต่อสู้นะฮะ เอาละ เขามีเมดิชามเหมือนกันนะฮะ ซึ่งสองตัวเรา ไอ้ท็อกซิโครกเนี่ยนะครับ ไม่สามารถไปตีกับเมดิชามได้นะ <laughs> นะฮะ ก็คือ อ่า เขาเป็นพลังจิตเราเป็นต่อสู้นะฮะ นี่ฮะ เรา โอ้โห ต้องมายอมตายนะฮะ แล้วก็ เนี่ยครับ นี่ครับ แต่เรามีท่าเนี่ย เขาปล่อยมาเร็วเลยนะฮะ ปล่อยเป็นท่าอะไรมาครับ ไซคิก โอ้ เรียบร้อยเลย ดันไม่กัน โอ้โห เนี่ยเห็นไหม เขาไม่ตายสักตัวเลย โอ้โห นะฮะ แย่มาก เมื่อกี้น่าจะกันนะ <laughs> มาต่อเลยครับ ทีมต่อไปผมจะเลือกเนี่ยฮะ แอนเทเลีย แล้วก็ กบเขียวนะฮะ โพลีออต แล้วก็ บาทิโอดอนนะครับ ดูท่า ท่ายืนเขานี่เท่จริงๆนะฮะ นี่ฮะ แอนเทเลียเจอกับลิกิตังครับผม นะฮะ ตีไป ตีไป นะฮะ เราพอจะทนท่าเลียไหวอยู่ฮะ นี่นะฮะ มาเลียนกได้ไงนะฮะ แล้วเขาปล่อยมาน่าจะเป็นท่าบอดี้สแลมครับ ปาบนะฮะ เลียไป เราก็จะตีไปเก็บ Energy ไปนะฮะ แล้วปล่อย Sky Attack ครับผม โอ้ เหนื่อยจริงครับ ทีมนี้ คือถ้ามี อ่า ผมมีอะไรอะ เซเบอร์ไอ น่าจะสู้ได้อยู่ นะฮะ แต่เขาปล่อยทีมากเลยนะ เออ ปล่อยทีจริงๆ นะฮะ นี่นะฮะ ปาบ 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 ปาบไปครับ เขาเปลี่ยนตัวมาเป็น อะไรวะเนี่ย ดีออกซี่ครับ เขาใช้ทีมเดิมหมดเลยนะ ผม เปลี่ยนลองไปสามทีมทีมเนี้ย ผมชอบที่สุดแหละนะฮะ นะฮะ แล้วผมก็เปลี่ยนตัวครับ เน่ เลจิสติลมาครับ เลจิสติลมาครับ เลจิสติลเนี่ยมันมีข้อดีอย่างคือมันอึดนะฮะ แต่ว่าท่าแรกเนี่ยมันตีโจมตีได้น้อยนะฮะ ท่าแรกคือ Lock On นะฮะ แต่ว่า Lock On มันเก็บ Energy ได้ไวสุดในท่าของมันแล้วนะครับ แล้วก็ปล่อย Flash Cannon ไป นะฮะมาลุ้นกันครับ กันไหม ไม่กันโอ้โหเด็ดจริงครับ โอ้ยเหมือนเราจะได้เปรียบแต่ว่าเขาส่งมาเป็นเมดิชามนี่แหละครับสุดยอด นะฮะ แล้วเขาปล่อยมาน่าจะเป็นท่า power up punch ฮะ ป๊าบเราแพ้ท่านี้อยู่นะ แล้วเราก็ปล่อยโฟไอ Flash Cannon ไป นี่นี่นี่ ปังนะฮะเขาใช้เกาะไปหนึ่งอันผมเปลี่ยนตัวเอาโพลีออตมานะฮะตัวนี้ปล่อยท่าได้เร็วสุดแล้วนะฮะ ในทีมของผม นี่ยังจะมีโอกาสชนะบ้างไหมสักตาหนึ่ง แฟบนี่หายไปหน่อยนึงโอเคโอเคโอเคนะ แล้วเราก็ตีนี่เขาเหมือนเขาเก็บ energy ไว้นะเนี่ย ไม่รู้ปล่อยอะไรมาครับ เขา up Punch อีกหรือเปล่าโอ้กันไว้ก่อนเนี่ยฮะ แล้วผมก็เตรียมตัวปล่อย Weather Ball น้ำไปนะฮะ นี่นี่นี่ นะฮะ ป๊าบนี่นะฮะอ่าลีกนี้จะจำกัดการใช้ตัว meta อย่างอาซูมาริว นะฮะไอ้สตันฟิตนะฮะนี่เขาปล่อยมาเป็นอะไรอีก power up อีกโอ้ยผมนี่ผมละกลัวเขาปล่อยท่า Psychic จริงๆเลย นะฮะนี่เขาเปลี่ยนตัวหนีครับ แล้วปล่อยมาเนี่ยผมปล่อยท่า Weather Ball ไปแล้วด้วยนะฮะลิกิตังหรือเปล่า นั่นแหละฮะลิกิตังนะฮะแล้วผมก็เปลี่ยนผมก็ไม่น่ารีบเปลี่ยนเลย <laughs> โดนเลียตายเลยนะฮะ เอ้ยนะฮะ โอ้นะฮะแล้วผมก็เปลี่ยนเอา Lock On ไปตีลงนะฮะแล้วก็เขาเป็น power อ่าเมดิชามามาลุ้นกันหน่อยครับเขาโอ้เขามีเกาะหนึ่งอันครับผม ผมลืมดูไปแล้วเขาปล่อยมานะฮะน่าจะเป็น power up punch เรา เรายังไม่ตายหรอกครับแต่ว่า ท่าแรกเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะเนี่ยปล่อย Weather Ball ไปครับ โอ้เขามีเกาะครับ มาลุ้นกันฮะ โอ้ยแพ้กันก็แบบ หนึ่ง เอช พี ครับผมโอ้โหแย่จริงๆเลย <laughs> นะฮะเนี่ยแพ้ไปเขาเก่งจริงนะฮะยอมรับยอมรับนะเก่งจริงๆอันนี้เป็นการลองทีมนะฮะ ก็แพ้ไม่เป็นไรครับอ่าเราก็ไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาทีมเราใหม่ นะฮะโอเคนะฮะ อ่าคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับ